คือช่วงนี้เพื่อนทักกันเยอะมากว่าผิวใสขึ้นผิวดีขึ้นไปทำอะไรมา ก็เลยอยากจะมาแนะนำนี่เลยจ้ะ Be Goji jelly ตัวนี้เราพกใส่กระเป๋าไว้ตลอดเวลาเพราะว่ากินง่ายสะดวกมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีส่วนผสมของสมุนไพรจีน โกจิเบอร์รี่ บิวเบอร์รี่ อะไรแบบนี้ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ช่วยในเรื่องสายตาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า จะเป็นเนื้อแบบนี้เลย อร่อย หอมมากแล้วก็หวานด้วยนะ เหมือนกินเจลลี่ปกติเลย คือไม่รู้สึกเหมือนว่ากินยาเลยนะเนี่ย ที่ชอบก็คือพกง่ายมาก แล้วก็ไม่เหมือนอาหารเสริมที่เคยกิน อันนั้นอาจจะพกยากกินยากใช่ไหม เพื่อนก็คือมาถามว่าเฮ้ยต้องชงหรือเปล่า ต้องชงหรออะไรแบบนี้ก็คือไม่นะจ๊ะ ฉีกซองแล้วก็กินได้เลย ไม่ต้องกินน้ำตามยังได้เลยนะ ไวกว่าต้มบะหมี่อีก ใครที่สนใจนะคะ สามารถกดช่องทางการสั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะคะ